ตอนต่อไปครับผมโอ้เป็นลิตรพุ่นนี้เราโพดไฟฟ้าเอาพุ่นนี้พี่น้อง เมนบันติ้วนะว่าโพดไฟฟ้าแล้วก็เลียนขึ้นเลียนขึ้น แล้วก็ศพเข้าไปบัดเนี่ย อืมเป็นการเผาแบบ เตาน้ำมันว่าซั่นบ่มีถ่านนี่พี่น้องเอาน้ำมันสิซีดซีดซีดแล้วบัดนี้ ไฟจากไฟฟ้าติ ก็สิพ่นไฟใส่พ่นน้ำมันใส่พ่นไฟใส่โอ้หลวงพี่จัดการเองเลยเนาะ นี่วัดนี้บ่มีสัปเหร่อหลวงพี่จัดการเลยอะ วัดบ้านติ้วศรีบุญเรืองพี่น้อง ฝ่าลงเขา เอาฝ่าลงเขา เป็นสนีพี่น้อง
เอามาเลยครับเอาดอกไม้มาเลยเอาดอกไม้มาเลย
เป็นลักษณะสนีพี่น้อง
มามาครับดอกไม้มาเลย
โอ้ เอาดอกไม้จันทร์ใส่ อืมเป็นสั้น เอาดอกไม้จันทร์ใส่
ให้เพิ่นยืนเข้าไป
เอาลงใส่ โอ้หลวงพี่จัดการเองไม่ได้หลวงพี่จัดการเองเลย เป็นเตาเผาน้ำมัน น้ำมันสิซีดซีดซีดแล้วเปลวไฟก็ซีดใส่ไฟจากไฟฟ้าบ่เนาะ เบิ่งเอา เอายังใส่อีกมันเนี่ย โอ้ โอ้ นี่สิ ไฟสิออกได้ไฟนะ ไฟออก โอ้เปลวไฟจะออกตรงโน้นครับกดแล้วเปลวไฟก็จะออก อืม น้ำมันก็สิซีดใส่ อืม เป็นสนีเนาะหลวงบ้านติ้วพี่น้องเมียนบ้านติ้วบ่เคยเห็นจักเที่ย
รบกวนขอทางช่างภาพหน่อยนะครับรบกวนหน่อยครับขอบคุณมากครับ
บ่ได้บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่ไฟแช็กนี่นะพี่น้องปิดแล้วบัดนี้ปิดแล้ว ปิดแล้ว เป็นน้ำมันซีดออกว่าซั่น บ่เคยเห็นจักเที่ยพี่น้องข้อยก็บ่เคยเห็นจักเที่ย ดูนะปุ่มต่างๆเพิ่นอยู่เนี่ยพี่น้องปุ่มควบคุมต่างๆนะ เปลวไฟเผาควันดำ เปลวไฟเผาควันสูง เปลวไฟ ต่ำเผาศพ เปลวไฟสูงเผาศพ มี อเตอร์มีพัดลมมีอะไรทำไมโอ้ หลายปุ่มเนาะแสดงว่ากดมัวบ่ได้นี่เคียงเพิ่นพังนี่นี่ เคียงจากแสนจากล้านหมด พี่น้อง นี่แหละเป็นลักษณะเตาน้ำมันเบนซิน
เดี๋ยวดีเซล
เออดีเซลเดี๋ยวว่าผิดว่าผิดโอ้หลวงพี่หลวงพี่ว่าดีเซลโอ้ขอโทษขอโทษน้ำมันดีเซลดีเซล
ที่เอาเขาฮักไม่สนิท เอ่อถ้าถ้าปิดสนิทปุ๊บดับทันที